โอเคครับก็กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว FCMOBILE ทุกท่านนะครับผมนะวันนี้มาพบกับผมครับ Surat เช่นเคยครับ วันนี้ก็ เหมือนเดิมครับ ต่อเวลาพิเศษ แต่เสียใจตรงแบบผมเก็บร้อยเก้ามานึกว่าจะได้ ห้าพัน แต้มใช่ไหม นึกว่าจะได้แบบหมื่นแต้มนะแม่งได้ได้ สองพัน นะ ได้ สองพันห้าร้อย นะแล้วดูพวกร้อยสี่นะได้ห้าร้อยนะ มันต้องตอนนี้มันต้องร้อยหกขึ้นนะครับค่อยจะได้แบบเป็น หนึ่งพัน แต้มนะ โอ้ดูนักเตะผมดองมาดิ โอ้แม่ง เหมือนมันกินแบบ กินไปนิดๆอ่ะแต่ก็เข้าใจได้นะเพราะว่า โอ วี อาร์ มันเพิ่มใช่ไหม โอ วี อาร์ เพิ่มมันก็เพิ่มแต้มตามจำนวนครับ ผมก็ว่า ไม่แปลกใจนะที่มันทำอย่างนี้เพราะ ก็มีบทเรียนมาแล้วตอนนั้นถึงผมถึงเก็บไว้เยอะไง <laughs> นี่นะ เก็บวงเก็บไว้นะนี่นะ ต้องเป็นร้อยหกขึ้นนะก็จะได้พันแต้มนะ ร้อยสี่ร้อยสี่ร้อยห้านี่ได้ห้าร้อยอยู่นะ แล้วก็ร้อยสามมั้งได้ห้าร้อยอยู่นะ แต่ร้อยร้อยสองลงไปนี่ได้ร้อยเดียวนะ มาครับวันนี้ผมก็จะเปิดให้ดูก่อนนะ ห้าพันเหมือนเดิมนะครับผมก็ล่าล่าชิ้นส่วนนะแบบมีตัวน่าสนใจเยอะเลยนะครับผมก็จะเก็บชิ้นส่วนไปเรื่อยนะเดี๋ยวเปิดต่อเวลาไปด้วยนะแต่ผมว่าเหรียญต่อเวลารอบนี้นะ มันไม่ดีเหมือนแต่ก่อนแน่นอนครับเพราะว่า กิจกัปตันนะมันปรับเรทมาให้นะ ดูดิมันปรับลงปรับเรทแดกเราขนาดไหนมันปรับเรทได้นะมันแดกเรานะ ดูครับผมเปิดให้ดูเลย ห้าพันสดๆสามสิบเห็นไหมแล้วก็ร้อยเจ็ด เอาสามสิบแล้วกัน ร้อยเจ็ดเอาไปขายแล้วก็ ไปซื้อตัวแล้วก็มาย่อยแต้มไม่ได้แล้วนะ ไม่รู้ว่าบั๊กหรืออะไรนะแต่มันเขียนวงเล็บตรงแลกเปลี่ยนว่าเฉพาะนักเตะขายไม่ได้นะ รอบสอง โอ้โหเหมือนเดิม สามสิบเห็นไหม ผมว่าเรทเรทมันจะหนักกว่ากี่กัปตันนะ <laughs> เรทมันจะหนักกว่ากี่กัปตันนะเพราะว่าหนัก ไม่รู้หนักเยอะหนักมากต้องเปิดไปเรื่อยๆถ้าเปิดไปเรื่อยแล้วไม่เห็นร้อยห้าสิบอันแสดงว่าหนักมาก อ่ารอบแรกผมเปิดได้หกสิบนะเดี๋ยวมาจัดต่อรอบหน้า อ่ะครับ ถัดมา วันนะวันนี้ผมก็ เก็บมาเป็นหมื่นห้าแล้วนะผมก็แลกแลกมาไว้นะแบบแลกมาไว้สองของวันนะมาเปิดวันที่สองนะแลกไว้เมื่อวานหมื่นหนึ่งแล้วก็มาเปิดวันนี้ แลกวันนี้อีกหมื่นหนึ่งก็เป็นสองหมื่นนะครับแต่ผมจะมาเปิดหมื่นห้านะวันนี้นะ เหมือนเดิมนะล่าแต้มนะแต่อันนี้ผมไม่เปิดแล้วนะ สองร้อยห้าสิบเพชรนะผมว่าผมเก็บเพชรไปเปิดไว้ในร้านค้าดีกว่านะผมว่ามันลุ้นยากแล้วนะ เพราะว่า โอ อาร์ ขั้นต่ำที่จะได้พันแต้มพันแต้มต่อเวลานี่มันร้อยหกแล้วนะขั้นต่ำนะที่ได้พันแต้มนะ เพราะเรทมันออกแค่ร้อยสูงสุดก็ร้อยสี่ที่ผมได้บ่อยๆนะ รอบแรกอือหกสิบแต้มว่ะรอบแรกสวยสวย รอบแรกรอบแรกอะไรล่ะโอ้โหลิ้นพันกันแล้ว มาดูกันว่า สัปดาห์แรกผมจะได้ร้อยห้าสิบชิ้นส่วนสักอันไหมสักครั้งไหม รอบสอง นอนมา โอ้โห สิบแต้ม โอ้อันนี้คือเจ๊งนะครับ นี่คือเจ๊ง รอบสาม มาไหม ร้อยห้าสิบ โอ้ยยังมีสี่สิบมาอยู่เออ ดูนะครับแพทเออไม่ใช่แพทดิ อ่ารอบนี้มันไม่ปรับเรทมาให้ drop ดีเหมือนกี่กับตันนะ แต้มมันเลยหายากๆแบบนี้นะครับถ้าได้ร้อยห้าสิบมาสักครั้งนี่ก็ถือว่าฟุกแบบ ดีใจนะ ถ้าได้ร้อยห้าสิบสักครั้ง แต่ก็วันนี้ยังไม่ได้นะวันข้างหน้าผมก็ต้องได้แหละแม่งเปิดเปิดหาขนาดนี้นะ ขอถือเนี่ยเดี๋ยวผมมาพามารับหกสิบ สิบ สี่สิบเป็นร้อยสิบนะครับวันนี้ได้ร้อยสิบแต้มนะเออ หมื่นห้า แม่งแต่แบบขั้นต่ำมันต้องร้อยห้าสิบวะหมื่นห้านี่เนาะ ร้อยห้าสิบยืนพื้นนะโอ้อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวรอดูวันหน้าครับเผื่อผมได้นะ อ่าผมถัดมาอีกวันนะ วันนี้ก็ผมก็เก็บมาหมื่นห้าเหมือนเดิมนะครับ อันนี้มีแมทเอ่อมีให้ดูไฮไลท์ให้ได้เพชรด้วยนะแล้วก็อย่าลืมมารับอันนี้นะครับ เลือกสองจากห้านะแต่อันนี้เลือกหนึ่งจากสามมาแล้วนะครับผมนะของฟรีนะ แจกนะครับ อัญมณีโทเก้น หรือ มาเชสองตัวครึ่งนะครับหรือสองร้อยห้าสิบนะครับสองร้อยห้าสิบแต้มนะ ก็ตีไปสองตัวครึ่งเลยครับเพราะว่ามาเชตัวหนึ่งมันเป็นสองร้อยแต้มใช่ไหม นั่นแหละครับ ผมจะเอาใครเอาอะไรดีวะ ใจอยากได้เพชรนะแต่แบบเพชรก็เยอะนะเดี๋ยวเอาเพชรไปเปิด แต่มาเชผมก็มันหาได้เรื่อยๆนะ หรือเอาแต้มดีวะ <laughs> เพื่อนๆเอาอะไรคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับเอาของฟรีอันนี้นะ ตัดสินใจยากอยู่นะแต่ ถ้าอยากเอาคุ้มผมว่ามาเชสองตัวคุ้มกว่านะครับสองตัวครึ่งนี่ ว่าแต้มตัวนี้มันอาจจะหายากนะครับ แต่ว่าก็หาง่ายหาได้ง่ายแต่ผมว่าผมเอาแต้มศูนย์ห้าดีกว่าวะ ใจก็อยากได้เพชรนะแต่ผมว่าเอาแต้มศูนย์ห้าดีกว่านะเพราะว่าได้ไปเปิดต่อยอดให้เพื่อนๆดูอีกนะ เฮ้ยทำอะไรลงไปวะ ถ้าเอาเพชรนี่มันได้ลุ้นแน่ๆละสามพันนะสามเพชรวันหนึ่ง เฮียนี่ก็เรียกยากโอ้ยเฮียแม่งเรียกจะเอาแม่งศูนย์ห้านี่แหละเออจบ ศูนย์ห้านี่แหละเอาไว้ เวลาแบบมาเปิดต่อเวลาให้เพื่อนดูอีกนะ <laughs> แต่วันนี้ผมเก็บมาแล้วหมื่นห้านะมาดูกันว่าร้อยห้าสิบผมจะแตกไหม ไปเลย โอ้โหสามสิบแล้วก็ร้อยเจ็ด โอ้เดี๋ยวผมไปดูราคาร้อยเจ็ดก่อนนะ มาครับตัดมาแล้วก็ผมไปดูมาเรียบร้อยนะ อ่า ตัวละ สี่สิบ เอ็ม เองนะครับผมก็สามสิบแต้มไปนะ อ่ะอีกรอบครับรอบที่สอง จัดไปจัดไป ขอแจมแจมหน่อยแจมแจมหน่อยสักสี่สิบหกสิบโอ้โหสิบแต้ม โอ้ให้น้อยเกิน โอ้รอบสุดท้ายแล้วบอกโอ้เจ๋งว่ะรอบนี้ว่ะ หมื่นห้ารอบตอนนั้นรอบก่อนยังไม่เจ๋งขนาดนี้นะร้อยแต้มนะ โอ้โคตรเจ๋งเลยว่ะโอ้ร้อยเจ็ดมาอีกแล้ว มันบอกว่ามึงไม่เอากูใช่ไหมรอบเมื่อกี้แต่กูให้รอบนี้มันบอก โอ้อะไรวะโอ้ เหี้ยหมื่นห้ากูได้สี่สิบชิ้นส่วน โอ้ยไหวปะเนาะ หมื่นห้ากว่าจะเก็บมาได้นะเฮ้ยเกม เล่นกูแล้ว <laughs> ไม่เป็นไรครับขึ้นอยู่กับดวงนะว่ามีได้มีเจ๊งมี ได้บ้างไม่ได้บ้าง หมื่นห้าแต้มผมได้สี่สิบนะรอบนี้ ก็ตัวร้อยเจ็ดโอ้โคตรเกลือว่ะอ่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผมคลิปนี้ก็พอหอมปากหอมคอนะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าผมมาเปิดให้ดูต่อนะครับแล้วเจอกันครับลาไปก่อนฝากกดไลค์ด้วยนะสวัสดีครับ